เปิดยอดคนดูรายการสรยุทธหลังพิธามา น้องไบรท์ลั่นไม่เคยเยอะขนาดนี้มาก่อน ยอดคนดูถล่มทลายจริงๆ กับรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอ ในวันนี้เมื่อได้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกมาเป็นแขกรับเชิญ เรียกได้ว่าคนดูล้นหลามจริงๆ กับรายการเรื่องเล่าเช้านี้ โดยมีสรยุทธสุทัศนจินดา และน้องไบรท์พิชญทัฬห์ จันทร์พุฒเป็นผู้ดำเนินรายการ ซึ่งได้เชิญคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกมาพูดคุย ซึ่งในช่วงกรรมกรข่าวคุยนอกจอ ซึ่งถ่ายทอดผ่านทางช่องทางออนไลน์ โดยได้พูดคุยกับคุณพิธาในหลายหัวข้อ ทั้งเรื่องทั่วไป และเจาะลึกในหลายประเด็น ถึงความกังวลในการจัดตั้งรัฐบาล การพูดคุยกับสว รวมไปถึงนโยบายต่างๆของพรรค และการทำงานร่วมกับพรรคร่วมรัฐบาล จนถึงมีการร้องเพลงให้เหล่าด้อมส้มได้กรี๊ดกัน โดยในช่วงต้นของรายการสรยุทธได้มีการรายงานว่า ตอนนี้คนดูอยู่ที่ประมาณ 220,000 และรวมทุกช่องทางคนดูแล้วนั้นอยู่มากถึง 300,000 คน ซึ่งน้องไบรท์ก็ได้เสริมว่าไม่เคยมีคนดูมากขนาดนี้มาก่อน